ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ป้าแตนไม่รอดหลักฐานมัดแน่นร่วมมือผัวแม่ชมพู่ลั่นพร้อมตัดขาด ป้าถอนรับไทม์ไลน์โหว่จริง ความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนหรือนางสาวสมพรหลาโพจะถูกแจ้งข้อหาในคดีน้องชมพู่ในวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเป็นข้อหาร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจก็ได้เชิญตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ในข้อหาเจตนาฆ่า ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทั้งนี้อัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสำนวนการสอบสวนโดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสาวสมพรได้ร่วมกระทำความผิด กับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริต หรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวางโทษ เป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับนายวัชรินทร์กงแก่เท้าหรือพ่อแบมชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตนเพราะนายวัชรินทร์ เป็นหนึ่งในพยานสำคัญของคดีน้องชมพู่โดยเคยให้ข้อมูลกับ AMARIN TV และเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า พบเจอกับลุงพลอยู่ที่สวนยางใกล้บ้านตัวเองในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งในวันนี้ นายวัชรินทร์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม นายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาตนพบเห็นป้าแต๋นกับครอบครัวบริเวณหน้าบ้านของตน ซึ่งตนได้ยินอีกฝ่ายพูดคุยกันว่าน้องชมพู่หายตัวไป แต่ขณะนั้น ตนคิดว่าน้องชมพู่แค่หนีออกไปเล่นนอกบ้าน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตนได้พูดคุยกับป้าแต๋นบริเวณใกล้ๆกับหน้าบ้านของเขา โดยพูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ตนและป้าแต๋นได้ยินเสียงดังคล้ายคนคุยของเก่า ขยะริมถนน ซึ่งป้าแต๋นบอกกับตนว่า ค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วนในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตนไม่พบเห็นและไม่ได้พูดคุยกับป้าแต๋น จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาป้าแต๋น ว่ายุ่งเกี่ยวกับศพของน้องชมพู่ ตนคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผลและหลักฐาน รวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้ว ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ป้าแต๋นก็เอ็นดูและรักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมาก และไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริงเท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แม่ชมพู่ฟ้าผ่ากลางใจ ช้ำลูกตาย ป้าแต๋นโดนคดี ลุงพลยิ้ม ถอยรถใหม่ เอฟ ซี ลุ้นโชค จากกรณีที่ตำรวจสภ.กกตูมได้เชิญตัวนางสมพรหลับโพ หรือป้าแต๋น ภรรยาของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เข้ารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากอัยการพิจารณาคดีแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลาย ในสำนวนการสอบสวนมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสาวสมพรหลับโพได้ร่วมกันกระทำผิด โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น โดยประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าว ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนางสาวสมพรหลับโพ ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหาร เป็นผู้ดำเนินการจัดการ เพียงแต่ยืมใช้สถานที่สภ.กกตูมเท่านั้น โดยจะนัดหมายให้นางสาวสมพรมารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.กกตูมในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ กันยายน หกสี่ ในวันนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสมพรหลับโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิภา หรือลุงพลพร้อมกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วนได้เดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์คาดว่า อาจจะเข้าไปให้พระเจิมรถตู้ใหม่ป้ายแดงและทำพิธีเสริมดวงชะตาให้กับนางสาวสมพร หรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่าเรื่องที่ป้าแตนซึ่งเป็นพี่สาวคนโตถูกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ตนยอมรับว่า ตอบคำถามหรืออธิบายความรู้สึกได้ยากมากแต่หากมองในมุมของตนพี่สาวถูกแจ้งข้อหาก็เสียใจซึ่งหากจะเปรียบกับการสูญเสียลูกสาวไป ตนก็รู้สึกเสียใจเช่นกันทั้งนี้ป้าแตนก็ยังมีโอกาส พิสูจน์ตัวในชั้นศาลส่วนความห่างเหินและความสัมพันธ์ในครอบครัวตนไม่ได้คุยกันมาเป็นปีแล้ว ถ้านับวัน ก็หลังจากพิธี ฌาปนกิจศพน้องชมพู่ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะรู้สึกว่าไม่มีความใกล้ชิดกันแล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เปิดเผยว่าการแจ้งข้อหาป้าแตน เมื่อวาน ควบคู่ไปกับกรณีที่ป้าแตนให้การมาตลอดว่าไม่เคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟ แต่เมื่อไปพบเส้นผมและพิสูจน์แล้วว่าเป็นของป้าแตนจึงเป็นที่มาของอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่ม เพราะเหตุใดจึงมีเส้นผมสามเส้นอยู่ในที่เกิดเหตุจึงเป็นพยานหลักฐานที่เพียงพอในการแจ้งข้อกล่าวหาได้ เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามศูนย์ ถ้ามีหลักฐานตามสมควรจึงมีความเกี่ยวข้องกับการแจ้งข้อหาดังกล่าวและ ลักษณะเกี่ยวกับการไปยุ่งเกี่ยวกับศพหรือบริเวณที่พบศพ ก่อนมีการชันสูตรพลิกศพเช่นถอดเสื้อผ้าจัดรูปร่างท่าทางศพทำลายสภาพแวดล้อมและหากทำไปเพื่ออำพรางคดีจะถูกโทษหนักเพิ่มอีกสองเท่าเพราะเป็นการปิดบังสาเหตุการตาย ส่วนที่ทนายรัชพลจะพาป้าแตนไปรับทราบข้อกล่าวหานั้น เป็นสิทธิ ของผู้ต้องหาจะพาทนายความ คนใดไปก็ได้เพราะเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหา การมีทนายอยู่ด้วยนั้นเป็นเรื่องปกติ ทนายความเมื่อไปถึงก็ช่วยอะไรไม่ได้เพียงไปนั่งร่วมฟังเท่านั้น จะเป็นใครก็ได้ที่ป้าแตนไว้วางใจหรืออาจจะไม่ใช่ทนายก็ได้ ด้านนายธนกฤษหลาโพ ลูกพี่ลูกน้อง กับแม่น้องชมพู่และป้าแตนกล่าวว่า ตนพอจะทราบว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งตนไม่คาดคิดว่าป้าแตนจะถูกแจ้งด้วยซ้ำทั้งนี้การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยข้อมูลว่ามีหลักฐานคือเส้นผมของป้าแตนไปตกอยู่ใกล้กับศพของน้องชมพู่ตนขอถามกลับว่าทำไมเพิ่งมาแจ้งข้อหา ทำไมไม่แจ้งตั้งแต่ทีแรกรออะไรเป็นปี และทำไมตอนแจ้งข้อหาลุงพล ทำไมไม่แจ้งข้อหาป้าแตนไปด้วย ส่วนป้าแตน จะขึ้นเขาลงเขาหรือไม่ตนไม่สามารถตอบได้เท่าที่ทราบป้าแตนไม่ค่อยขึ้นเขา แต่หากจะมีเส้นผมของป้าแตนติดไปกับน้องชมพู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเป็นญาติกัน ตั้งแต่ลุงพลถูกแจ้งข้อหาตนยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลุงพล ขณะนี้ป้าแตนกำลังถูกแจ้งข้อหา ตนก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ถึงอย่างไรตนก็เชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำขอให้ทั้งคู่ สู้ต่อไป ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายสู้คดีต่อไปรวมถึงแม่น้องชมพู่ด้วย